โอ้โห ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นภาพที่ ประทับใจนะ เป็นภาพที่แบบ คือยืนกันอย่างมี composition ที่สวยงาม แล้วท่าแต่ละคนก็เท่ซะด้วย ทิ้งสะโพกกันเก่งซะด้วยนะฮะ ส่วนพี่จั๋งนี่คือยืนตรงแบบ เหมือนถ่ายชุดนักเรียน
<laughs> ซ้อมไปซ้อมซ้อม
แต่เท่แต่เท่ไง bro แต่แบบ
โอเค bro โอเค
เท่ it's okay bro
Yeah man yeah.
นะฮะ โอเค อ่ะ ทีมงาน จะเอานี้ไว้ไหมฮะ หรือว่าเอาอยู่นะ เออ มันเพราะมันสวยดี โอเค ถ้าอย่างนั้นไปสู่ อีกกิจกรรมหนึ่งเอาไหนบอกเอาอยู่อ่ะเขาเอาไปแล้วอ่ะ หลอกหลอก <laughs> นะฮะ อ่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นถึงหลากหลาย moment นะครับ ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มจากวง BUS และแน่นอนครับว่าวันนี้จะเป็นวันที่แสนพิเศษที่เราจะมาสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ BUS เนี่ยได้บอกรักกับ BEUS ซะหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไหนๆก็เป็นธีมของโบกี้ธีมของรถไฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้บอกรัก BEUS แบบ ต่อคำกันนะ คนแรกบอกประโยคนึงปุ๊บ เราจะต้องเอาคำสุดท้ายเนี่ย มาขึ้นต้นประโยคในการบอกรัก BEUS ต่อไป นะฮะ พร้อมไหม
มียกตัวอย่าง
พร้อมครับ
ฮะ
ให้ดูก่อนไหมครับ
มียกตัวอย่าง
เพื่อแบบผมเชื่อว่าจะมี BUS บางคนที่ไม่เข้าใจ
<laughs> โอเค
ยกให้พี่ท็อปแบบ
เอาโอเคสมมติพี่เป็นอลันผมพี่เป็นน็อบบี้วันนี้
ให้ดู อ่ะครับผม
นอบบี้
ครับ
ขอบคุณที่มาหากันวันนี้ อ่ะ นี่ประโยคแรก
นี้
ใช่ไหมต้องผมต้องเริ่มจากนี้ใช่ไหมครับใช่
นี้ก็ได้หรือจะเป็นวันนี้ก็ได้
วันนี้
วันนี้ผมมีความสุขมากๆที่ได้เจอทุกคนครับ
อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าลงท้ายด้วยครับจะยากนิดนึง
คน
ครับผมก็วันนี้มีความสุขมาก
ครับ ครับผมโอเคนะครับ
เออได้ได้
ครับผมเอออันนี้ง่ายนะ
ได้ เอาลงครับดีกว่า
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ไป
แต่ถ้ามันลงท้ายด้วยแบบครับ อะไรอย่างเงี้ยมันจะยากนิดนึง
ไอ้ก็ครับผมครับ
มันจะแบบ
ลองดูลองดู
ครับผมครับ
มันจะกำกวมวนเวียนไป แต่ว่าตัวอย่างประมาณนี้ง่ายๆนะฮะ
โอเค
ใครอยากเริ่มก่อน พี่ฮาร์ททุกคนชี้พี่ฮาร์ท
ทำไมอ่ะ
ใช่ป่ะขุนชี้พี่ฮาร์ทป่ะ
ครับ
ไม่รู้ นี่เห็นชี้แบบนี้
ชี้ไปฝั่งนู้นเลยพี่
อ๋อชี้ฝั่งนู้น เอางี้ไหนๆก็ฮาร์ทแล้วให้ฮาร์ทเริ่มดีกว่า
ไม่แล้วงี้มันจะไล่ยังไงอ่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวไล่อย่างนี้
เอองี้ต้องเรียงเรียงเรียงมาไง
ไล่อย่างนี้ฮาร์ทไปปุ๊บแล้วก็วนเป็นมาร์คคริสแล้วก็จบที่พี่ขุน
ไป อ่า
อ่า
โอเคโอเคใหม่มาก
อะไรมาดูการต่อคำกันหน่อยนะฮะว่าจะเป็นยังไงเห็นแต่งแรปแต่งเนื้อเพลงอะไรกันนี่สบาย
มาฮะ
งั้นพี่ท็อปเริ่มได้ไหม
ๆโอ้ได้
เพราะงั้นไม่งั้นเพราะว่าฮาร์ทไม่ได้เล่นไง
งั้นเดี๋ยวพี่จะเริ่มด้วย
คำว่า
คำว่า ขอบคุณทุกคนที่มาในงานของซันสุ
สุวรรณภูมิ คือสนามบิน แต่รักคุณจริงๆ ขอบคุณครับ
อ่า
ครับผม
ก็ สู้อ่ะ
อ่ะมายากกว่าคนเกาหลีซะด้วย
นี่แหละ ขนาดมีตัวอย่างนะฮะอันนี้
อ๋อ ครับผม รักมากมาก
ครับ
ครับผมนะก็โอเค วันนี้ผมรู้สึกสนุกมาก แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
อ่าจุ๊บจุ๊บมาละ
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บทุกคนนะครับ ก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักกันเอง แล้วก็รักทุกคนบนโลกนี้นะครับ
เข้าไปแล้ว
ครับไม่ครับครับ อูแม่
เออเอ้ยไม่ได้ ครับผมนะก็ เพื่อนๆพูดไปเยอะมากเลยครับแต่สุดท้ายอยากจะบอกว่ารักเธอคนเดียวนะครับผม
อ่า
ผม
มาเป็นผมมาเป็นผม
ผม อาจจะเป็นเส้นผม
เออ
หรืออาจจะเป็นผมที่ยืนอยู่ตรงนี้
อ่า
แต่คุณนะ
เออ
คือของผมนะครับ
อ่าคำพูดมากมายความหมายคอปเปอร์
เอ้ย ขอจบอย่างอื่นที่ไม่ใช่ครับได้ไหม
เออได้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 
คุณคือของผมนะครับค่ะ
<laughs> ถึงแม้จะฟังดูไม่มีอยู่บนโลกจริงๆแต่ก็ให้
ค่ะ ก็ วันนี้ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่มา แล้วกินซันสุเยอะ ๆ นะ
เออ
ณที่แห่งนี้
เออ
ผมยินดีที่จะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นเกียรติในงานให้เรานะเว้ย
เออ
เว้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
รักจริงๆ
เออ
ไม่ได้พูดล้อเล่น
ฮะ
ไม่ได้พูดล้อเล่น
เล่นเหรอ
อ๋อเล่นจบแล้วอ่ะเล่นอ่ะมาเจอเล่นเข้าไป
เล่น พี่มาร์คเล่น เล่นอะไรดูดิ เล่นอะไร
เล่น
มาเล่นกับใจทำไม
เหรอ
เออ
ไม่
ไม่รักกันไปนานๆเลยล่ะครับ
เฮ้ย
เออ
พี่
อ่ะ พี่ฮาร์ทอยากตอบพี่ไหม
อีกสักรอบไหม
เฮ้ย
อ่ะปิดท้ายปิดท้ายขอคมคม
สนุกว่ะ
โหกดดันซะด้วย
อืม
พี่สาวครับ รักซันสุ สุดๆครับ
ขอเสียงกับ BUS ทั้ง12 คน
ครับ
มีความ ทุลักทุเลเล็กน้อย แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะฮะ
ถูก
คำว่าครับ ก็มีเยอะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าน่ารักทุกคนนะฮะชอบตรงที่มาร์คได้คำว่าอะไรนะจาก
เว้ย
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 แล้ว
เล่น เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
เอาเล่นเล่น
อ๋อเล่นผมได้เว้ย
แล้วมาร์คบอกว่าเล่นอะไร แล้วมองไปทางไอพิมพ์เล่นอะไร อย่างนี้นะโอเค นี่ก็คือคำบอกรักนะครับ จาก BUS ทุกคนถึง BEUS ทุกท่านนะฮะซึ้งใจกันไหม ก็ไม่รู้คือ
แหม
ไม่รู้จะซึ้งดีไหม แต่ถ้าเรื่องของความฟังไม่ออกเนี่ยมีแน่นะฮะ แต่ว่าก็คือเป็นการส่งต่อความรักถึงน้องๆ BEUS พี่ๆ BEUS นะครับด้วยการที่แบบเป็นการเล่นคำแบบโบกี้ของเราในวันนี้นะครับผมเอาล่ะ หลังจากที่ เล่นกิจกรรมสนุกสนานกันไปมากมาย ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องขอบอกเลยว่ากิจกรรมสนุกๆวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาด 2 คนนี้ครับ ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับพี่ซานนะครับปัทมพรปรีชาวุฒิเดชและพี่การอรรถกรรัตนารมณ์ผู้บริหารจากซันสุขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ ขอเสียงกับพี่การและพี่ซาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตรงกลางได้เลยครับพี่การพี่ซาน
ครับ
ฮะ เป็นงานที่เงียบมาก <laughs> โอเค คือลี่เนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเนี่ย เรามีการเปิดโหวตกัน แล้วก็เป็นอีโมจิให้คนมาโหวตว่าอยากได้ใครเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า inbox ผมมาแตก inbox ซันสูแตก BEUS เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ทุกคนอ่ะอยาก cheer up cheer up วง BUS มาก แต่ครับ มีคนหาย ผมต้องบอกมีคนหายนะ มีคนบนแล้วก็หาย ก็ ถ้า BUS มีน้องๆใน inbox มาบอกว่า ถ้า ได้ BUS เนี่ยจะวิ่ง รอบๆโรงเรียนหนึ่งรอบ
เอาแล้วไง
แล้วก็พูดกลางซันสุพูดกลางสนามดังๆว่าซันสุ X BUS มาโว้ย
ก็คือจริงๆไม่ได้อยากจะมากล่าวอะไร อยากจะมาทวงสัญญา
มาทวง
ขึ้นมาทวงสัญญาบนเวที
ใช่ จะครบรอบ1 ปีแล้ว
ครับผม
ครับ อ่ะพี่สารต่อแค่นี้แหละ
ค่ะก็วันนี้ทุกคนเห็นงานนะคะ ก็น่าจะรู้ว่าทีมซันสุอยากขอบคุณ BEUS แล้วก็ BUS แค่ไหนนะคะ ก็ขอบคุณ BUS ที่ทำให้ซันสุเป็นที่รู้จักมากขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ BEUS ทุกคนที่มาโหวตกันทำให้พวกเราได้เลือกวงน้องๆ แล้วก็มีวันนี้ค่ะ ก็ทุกคนไปถ่ายรูปได้นะคะ มีที่ชั้น M ด้วยจัด 5 วันเลยค่ะ
ครับ
BEUS ทุกคนไปถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ วันนี้มีของขวัญพิเศษใช่ไหมคะพี่แท็บ
จริงฮะวันนี้มีของขวัญพิเศษอันนี้พูดถึงกระเป๋าใช่ไหมพี่ซาน
กระเป๋าใช่
อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋านี้เนี่ยเพราะ
แต่ว่าที่นี่ไม่มีใครรู้ค่ะ เพราะว่าซานเพิ่งรู้เมื่อคืนเพราะว่าน้องๆแอบเซ็นลายเซ็นให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ฮะ
บนกระเป๋า
ใช่
มีอวดไหมคะพี่แท็บ
มีไหมฮะ
มีอวดไหมคะ
อ๋อมีวันมีอ๋อนี่ครับข้างหลังนี้ คือวันนี้พี่ซานผมอยู่ในห้องแต่งตัวกับน้องๆแล้วก็มีห้องลับห้องหนึ่งที่แยกไปแล้วผมจะเข้าไปไทยมาห้ามบอกพี่ท็อปห้ามเข้าพี่ท็อปห้ามเข้าบอกเฮ้ยไม่มีอะไรที่ผมคนนี้ห้ามเข้าด้วยเหรอแล้วพอมองพอเปิดประตูผมก็ปัดมือไทยออกมาอย่างนี้แล้วก็ผลักอกน้องไทยกระเด็นไปสามตลบ ไทยกระเด็นสามตลบผมเปิดประตูเข้าไปเห็นน้องๆทุกคนกำลังเซ็นกระเป๋านี้อยู่
คือตอนแรกค่ายกับน้องๆ
อ๋อ
คือตอนแรกคิดว่าไม่ได้เซ็นแล้วแต่วันนี้ก็คือน้องน้องเซอร์ไพรส์ก็คือเซ็นให้ค่ะ
ครับ
หลายใบเลย
อ๋อหลายใบเลยซึ่งอันนี้เนี่ยคือพี่ซานจะเอาไปแจกหรือว่าเอาไปทำอะไร
ต้องติดตามในเพจซันสุ
ต้องติดตามในเพจของซันสุนะครับผมติดตามให้ดีว่ากระเป๋าที่มีลายเซ็นของน้องๆเนี่ยที่เป็นภารกิจลับที่ไทยปกป้องเอาไว้อย่างหวงแหนจะเอาไปทำอะไรต่อ เชิญพี่ซานต่อครับ
ก็จบแล้วค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็อนาคตพวกเราทีมซันสุอยากทำงานร่วมกับ BUS อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอเสียงปรบมือพี่ซานพี่การพี่ซานนะครับแล้วก็ทีมซันสุนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยนะครับ เฟรมแรกเอาแบบนี้เลย พี่การพี่ซานตรงกลางเลย สุดยอด เอาละฮะช็อตต่อมาทุกคนกลับหลังหันเลยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกับ BEUS ทุกคนกันนะครับ วันนี้ใครที่พกซันสุมาก็ชูขึ้นมาได้เนาะมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็ ชูป้าย ที่พวกเราตระเตรียมกันมา เห็นป้ายหลายคนมากมายเลยนะครับ ทุกคนย่อหน่อยดีกว่านะครับอันนี้เป็นซีน ยกเว้นทีมเดี๋ยวให้ทีม6สูงนะฮะทีม6สูงเอา
ให้เธอเป็นคนสำคัญที่ฉันหวั่นไหวเท่านั้นไม่เคยยอมเป็นแบบนี้กับใครที่ไหน เพราะแค่เป็นเธอฉันพร้อมแค่รักเข้าใจก็พอ
เห็นหมดเลยนะจ๊ะ ไหนลองอ่านป้ายสิข้อความ ลางานมาหาพี่ชุติ นี่ วันลาเราเหลือเยอะไง ปีนี้เหลืออีกกี่วันครับ อีก2วัน ได้อีก2อีเวนต์ ได้2วัน ลาออกเลย <laughs> อย่าลาออก เราตามน้องๆได้หลายปี แม่ Always next to you รักเฮียแช่ม วันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆนะครับ Sunsu X Bus Memorable Lovecation ครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาร่วมเดินทาง ไปกับบรรยากาศที่มีความสุขแบบนี้ <laughs> แต่ละคน อ้าว อ่ะเดี๋ยวพี่การพี่ซันจะเซลฟี่ด้วยใช่ไหมครับ กับน้องๆ แล้วก็น้องแล้วก็ BR ทุกๆคนนะครับ ใช่ไหมมีไหมมีช็อตเซลฟี่ไหมพี่ซันพี่การนะครับได้เลยครับ อ่ะทุกคนหันหลังเหมือนเดิมนิดนึงนะครับ วันนี้จะเป็นความทรงจำที่แสนวิเศษ เดี๋ยวตัดต่อพี่อรันเข้าไปด้วยนะฮะ วันนี้ทุกภาพรวมทุกคนสัญญาไหมว่าจะแปะพี่อรันเข้าไปนะฮะ ถึงแม้จะทำไม่เป็นก็ให้เพื่อนช่วยทำให้100 คนครั้งรักแค่สารวัตรปองไอ้ยาปองไหนเนี่ย ปองพลอ๋อรู้แล้วกำลังหาอยู่ว่าปองไหน แล้วแช่มอะแช่มไหน แช่มลำไม่ใช่ อะไรนะฮะ อ๋อ น้องเน็กน้องเน็กใช่ไหม ขอบคุณพี่ชายพี่กามากๆเลยนะครับ ที่ขึ้นมากล่าวอะไรให้กับทุกคนแล้วกัน แล้วก็มาร้องมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับผม ก็ ก่อนที่เราจะ ไปสนุกกันในช่วงนี้เนี่ย ผมก็ต้องขออนุญาตให้ ทีมของ BUS นะครับ ลงไปเพื่อทำการเตรียมตัวโชว์ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเห็นว่าลงไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการใส่อะไรนะที่ใส่ตรงเนี้ย ใส่ belt ใส่เข็มขัด monitor ear ปุ๊บปั๊บอย่างนี้นะฮะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเตรียมชมโชว์สุดพิเศษจาก BUS ฮะขอลงไปเตรียมตัวแป๊บเดียว ก่อนที่เราจะไปสนุกกันในช่วงต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าขอย้อนกลับไปนิดนึง เพราะว่าก่อนเริ่มงานวันนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าซันสุมีทุกคนนะที่มาร่วมงาน วะ
มาร่วมงาน เฮ้ยเป๋ตามทำไมอะพี่
อยู่ใกล้ไทยมากอ่ะ
ร่วมงานอ๋อ
อยู่ข้างๆไอ้ไทยทีนี้เป๋เลย
ไม่ผมเห็นมันเงียบไงผมก็เลยแกล้งพูดผิดให้คนทัก
พี่พูดผิดเองพี่พูดเองนะฮะที่มาร่วมงานนะครับ
อ๋อ
SUNSU X BUS Memorable Lovecation การเดินทางที่แสนพิเศษนะครับ วันนี้ก็ฝากถึง Hashtag ด้วยนะครับ วันนี้ SUNSU X BUS Memorable Lovecation และก็อีก Hashtag หนึ่งครับ คือ SUNSU X BUS นั่นเองครับ ถึงแม้ว่ากิจกรรมในวันนี้จะจบลงครับน้องๆ แต่ว่ายังมีโซนที่ ให้ทุกคนได้ไปร่วมงานได้ไปถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ที่ชั้น M นะครับ ก็จัดอีก 2 วันเลยนะครับ จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ให้ทุกคนได้มาร่วมถ่ายภาพร่วมแชร์ and share กันนะฮะ อีก 5 วัน อ๋อ อีก 5 วันใช่ไหมครับพี่สายโอเค อีก 5 วันเลยนะครับ ที่ให้ทุกคนได้ร่วมแชร์ and share กันนะครับผม เอาล่ะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวให้ตัวแทนของ BUS นะฮะ ฝากผลงานแล้วก็ฝากถึงซันสุหน่อยละกัน ใครดี นี่ข้างๆไปอ่ะ
ครับผมก็เอาซันสุก่อนแล้วกัน
ได้เลย
ฝากซันสุนะครับผมมีทุกรสชาติ แต่ ส่วนตัวผมนี่ผมชื่นชอบรสชาติแอปเปิลเขียว and ส้มยูสุ
ผมชื่นชอบเนี่ย
ชื่นชอบชื่นชอบ มีหลายแบบมีทั้งแบบว่าเป็นแบบฉีกซองหรือว่าแบบขยำขยำหน้าน้องพีมกับหน้าพี่ Khunpol ได้นะครับผมก็ไปซื้อกันได้ตาม
ครับผมน้องไทย
ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปครับผมสามารถซื้อได้ตามหาซันสุได้ทั่วประเทศไทยเลยครับ
ครับผม เออ นะ อร่อยจริงๆ ผมก็ชอบนะฮะ ไม่ว่าจริงๆ เมื่อกี้กินรสแตงโม แต่จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมกินมาหลายรสแล้ว รู้สึกว่าซองอะฉีกง่าย
พี่ท็อปชอบรสไหนสุด
ชอบแตงโม
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ส่งไปคมๆอย่างนี้เลยนะ
พี่ชอบแตงโม แตงโม แตงโมไงมันดูไทยดีเออ
อ๋อ อ๋อโอเค
มันฉีกง่ายทุกซอง
แตงโม
แล้วก็กินแล้ว เพราะว่าพี่เป็นคนชอบแบบนั่งหน้าคอมไง
อ่า
นั่งเล่นเกม นั่งแบบรอฮาร์ดมาแบก แต่ฮาร์ดไม่เคยมาสักที เพราะว่า
อ่า
ฮาร์ดซ้อมบ่อยไงช่วงเนี้ย
อ๋อใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นครับ
พี่นั่งในล็อบบี้รอฮาร์ดมาแบก แล้วก็กินซันสูแบบรัวๆ
อ่า
นะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับซันสูในวันนี้นะฮะใครจะเป็นตัวแทนที่ฝากถึงผลงานของวงในปีนี้และปีต่อไปดี
ครับผม ครับผม
เมื่อกี้จินวุคเขาอยากพูดอะไรอย่างหนึ่ง คือเมื่อกี้เนี่ยเขาก็กระซิบหูข้างหูผมแต่ผมรู้สึกว่าไม่บอกให้เขาพูดเองดีกว่า
สุดยอด ว่า โอเคโอเคโอเค
ให้เขาพูดเองดีกว่าอ่ะโยคิน
ครับผมฝากวง BUS Because of You I Shine ด้วย
เฮ้ยจริงเปล่าเมื่อกี้ที่คุณพูดอ่ะ
แล้วก็ ฝากให้เป็นกำลังใจให้พี่อรันรีบๆหายด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวอะไรบางอย่างอยู่ครับ ก็ เดี๋ยววันหนึ่งทุกคนจะได้เห็นเองนะครับ ก็รอก่อนครับ ครับ แล้วก็ถ้าก่อนจะรอผลงานเราก็
ครับ
ล่าสุดผมถ่ายวีวันนี้ออกมา
ผมเอาคุณเอาทุกคนยืนเลยเหรอ
อุ้ย ไป เป็นพระเอกมา
ใช่ครับก็
ไปเป็นพระเอกให้กับใครฮะ
ไปกับแอลลี่สแตป
อ่า
แอลลี่เชอร์เตมเขา
ชวนพวกเราอีกแล้ว
แอลลี่เชอร์เตมเขาออกเพลงคู่กัน
ใช่ครับก็
ชื่อเพลงว่า
No thing
yes sir never mind
Yeah.
ใช่ครับอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไร
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะฮะ No thanks ที่จะเป็นภาษาเกาหลีต้องพูดว่าไง
괜찮아요
เพลงชนะโย
괜찮 아요
เพลงชนะโย
เน่ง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 
<laughs> โอเค วันนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ผมเองก็มีความสุขที่ได้ทำงานให้กับ BUS นะครับ แล้วก็ทำงานให้กับ BEUS ทุกคน รวมถึงทำงานให้กับซันสุด้วยนะครับ วันนี้ก็จบลงแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในกิจกรรมดีๆของซันสุในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนเดินทางในสวัสดิภาพนะฮะ ขอเสียงปิดท้ายอีกครั้งหนึ่งให้กับน้องชายผมทุกคนครับ BUS กลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
กลับบ้านดีๆครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายทุกคนด้านหลังบ๊ายบายครับ
เออ
ตรงกลางข้างหน้า
ข้างหลังตรงกลางไว้เจอกันไว้เจอกันขวา
บ๊ายบายน้อง บ๊ายบายครับกลับดีๆครับ ครับ